สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการจัดทำใบสั่งซื้อสินค้า โดยดึงใบขออนุมัติจัดซื้อที่เคยทำไว้ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม จัดทำใบสั่งซื้อสินค้าให้บริษัท อี เอ เทคโนโลยีจำกัด ตามใบขออนุมัติจัดซื้อที่ได้รับอนุมัติ แต่ซื้อเฉพาะสมาร์ททีวี ห้าสิบห้า นิ้ว จำนวน หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ เก้าพัน บาท เครื่องกรองอากาศจำนวน หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ไปที่เมนู Procure to Pay ค่ะ เลือกรายการสั่งซื้อสินค้าค่ะ กดเพิ่มรายการค่ะ ค้นหาเอกสาร พี อาร์ นะคะ เนื่องจากเราเคยจัดทำใบขออนุมัติสั่งซื้อไปแล้วค่ะ ของบริษัท อี เอ เทคโนโลยีจำกัดค่ะ เปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมค่ะ ตรวจสอบรายละเอียดสินค้านะคะ ตอนวันที่เราทำใบอนุมัติจัดซื้อสินค้าเราเราสั่งซื้อสมาร์ททีวี ห้าสิบห้า นิ้ว สอง เครื่องนะคะ แต่วันสั่งจริงเราจะสั่งแค่ หนึ่ง เครื่องค่ะ และเครื่องกรองอากาศ หนึ่ง เครื่องถูกต้องแล้วค่ะ ตอนวันทำใบขออนุมัติจัดซื้อ มีเงื่อนไขหากซื้อครบ สองหมื่น บาท จะได้รับส่วนลด สองพัน บาทค่ะ ซึ่งราคารวมอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ เข้าเงื่อนไขอยู่ค่ะ คลิกที่มูลค่าส่วนลดแล้วใส่จำนวนเงิน สองพัน บาทค่ะ รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วยอดชำระสุทธิอยู่ที่ สองหมื่นสามร้อยสามสิบ บาทค่ะ เมื่อเช็ครายละเอียดครบถ้วนแล้วให้กดบันทึกได้เลยค่ะ